สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รอยร้าวในใจที่นี่ทุกบ้านมีความรักความรัก ความเจ็บปวดและความจริงที่รอให้คุณค้นพบไปฟังเรื่องราวของเรากันค่ะ วันที่ร้านกาแฟของพิมพ์ต้องปิดตัวลงอย่างเป็นทางการหัวใจคนเป็นแม่เหมือนถูกบีบรัด เจ็บปวดราวกับเป็นความล้มเหลวของตัวเอง ฉันพยายามซ่อนน้ำตา ปลอบโยนลูกสาวด้วยคำพูดที่ฉันเองก็ไม่มั่นใจว่ามาจากใจจริงหรือไม่ วันที่ร้านกาแฟของพิมพ์ต้องปิดตัวลงอย่างเป็นทางการหัวใจคนเป็นแม่เหมือนถูกบีบรัด เจ็บปวดราวกับเป็นความล้มเหลวของตัวเอง ฉันพยายามซ่อนน้ำตา ปลอบโยนลูกสาวด้วยคำพูดที่ฉันเองก็ไม่มั่นใจว่ามาจากใจจริงหรือไม่ ฉันยังจำวันนั้นได้ดี วันที่ป้ายร้านกาแฟแห่งความหวัง ซึ่งเคยประดับอยู่หน้าร้านอย่างภาคภูมิใจคอยอยอถูกปลดลงมาอย่างช้าๆ แสงอาทิตย์ยามบ่ายสะท้อนกับผิวป้ายเหล่านั้น ดูหม่นหมองราวกับความฝันที่กำลังจะดับลง พิมพ์ยืนมองการกระทำเหล่านั้นด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ใบหน้าของลูกสาวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ซูบผอมลงไปมากจากการอดหลับอดนอนและความเครียดที่สะสมมานานหลายเดือน แต่สิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ภาพความเหนื่อยล้าของลูก ไม่ใช่ภาพร้านที่ว่างเปล่าไร้ซึ่งลูกค้าไม่ใช่ยอดขาดทุนที่ถาโถมเข้ามา แต่เป็นแววตาของพิมพ์ที่ไม่ได้แสดงถึงความสำนึกผิด หรือความเข้าใจในความผิดพลาดของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แม่คะพิมพ์ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีจอริงลิงค่ะ พิมพ์เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแหบพร่า สายตาของลูกไม่ได้มองที่ฉัน แต่จ้องมองไปยังป้ายร้านที่นอนอยู่บนพื้น แล้วก็ทำเลตรงนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลูกค้าเข้าร้านน้อยมากๆ เธอพยายามอธิบายพิมพ์ยังคงสาธยายถึงข้อบกพร่องต่างๆนานาที่เกิดขึ้นรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดที่ไม่เอื้ออำนวยการแข่งขันที่สูงเกินไป หรือแม้กระทั่งพนักงานที่ไม่มีใจบริการพอไม่ทุ่มเทให้กับร้านเท่าที่ควรจะเป็น ฉันได้แต่ฟังอย่างเงียบต่อ น้ำตาคลอเบ้าด้วยความเจ็บปวดที่ลูกไม่เคยโทษตัวเองเลย สักครั้งแม่พยายามปลอบว่า ไม่เป็นไรนะ ลูกมันคือบทเรียนราคาแพง พยายามบีบเสียงให้ดูเข้มแข็งที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามสื่อให้ลูกรับรู้ว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทอดทิ้ง แต่ในใจฉันรู้ดีว่าคำว่า บทเรียนที่ฉันเปล่งออกมานั้นพิมพ์ยังไม่เข้าใจแก่นแท้ของมันเลย สักนิดสำหรับเธอ มันอาจจะเป็นเพียงแค่คำปลอบใจลมตอแรงแรงที่ไม่ได้มีความหมายอะไรมากกว่านั้น วันถัดมา บรรยากาศในร้านกาแฟที่เคยมีชีวิตชีวาด้วยเสียงหัวเราะและกลิ่นหอมของกาแฟคั่วบด กลับกลายเป็นความเงียบงันที่น่าใจหายมีเพียงเสียงสิ่งของที่กระทบกันเบาๆ ยามที่พิมพ์และฉันช่วยกันเก็บข้าวของออกจากร้าน ฉันพยายามชวนพิมพ์คุยเรื่องสัพเพเหระอยากให้ลูกได้ระบายความอัดอั้นในใจ แต่ทุกคำถามของฉันถูกตอบกลับด้วยเสียงสั่นนหรือไม่ก็เป็นเพียงการพยักหน้า พิมพ์ดูเหมือนจะสร้างกำแพงบางอย่างขึ้นมาระหว่างเรา ไม่ยอมให้ฉันเข้าไปสัมผัสความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ ลูกสาวเดินผ่านฉันไปราวกับเป็นคนแปลกหน้า แบกกล่องใส่แก้วกาแฟที่แตกบ้างไม่แตกบ้างไปที่รถโดยไม่สบตาฉันเลยแม้แต่น้อย ความอ้างว้างแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจของฉัน แม่คนนี้ที่เฝ้าอุ้มชูเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กจนโต แต่ในวันนี้กลับรู้สึกราวกับไม่รู้จักลูกสาวตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันอยากกอดลูกเอาไว้แน่นอนอยากบอกว่าไม่เป็นไรนะลูก อยากถามว่ารู้สึกอย่างไรกับความล้มเหลวครั้งนี้เจ็บปวดมากแค่ไหนท้อแท้เพียงใด แต่กำแพงแห่งความภาคภูมิใจที่สูงเสียดฟ้าของพิมพ์นั้นสูงเกินกว่าที่ฉันจะปีนข้ามไปได้ ลูกไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ฉันเห็นเลยไม่เคยแม้แต่จะหลั่งน้ำตาออกมาต่อหน้าฉัน ฉันได้แต่ยืนมองแผ่นหลังที่ห่างออกไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ในอกว่า ลูกของฉันยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากบทเรียนราคาแพงครั้งนี้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บปวดที่สุด เจ็บยิ่งกว่าการเห็นร้านของลูกต้องปิดตัวลงเสียอีก คืนนั้นบรรยากาศในบ้านหนักอึ้งกว่าปกติ ราวกับมีม่านหมอกแห่งความหม่นหมองปกคลุมอยู่ทุกอณูของอากาศ ไม่ว่าจะเป็นในห้องนั่งเล่น ห้องครัวหรือแม้แต่บนโต๊ะอาหาร เสียงจานชามที่เคยดังเจื้อยแจ้วในมื้อเย็นวันนี้เงียบสนิท มีเพียงเสียงช้อนกระทบจานเบาๆ และเสียงถอนหายใจที่แผ่วเบาของใครบางคนเท่านั้นที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดชวนให้ใจหายใจคว่ำ คุณพ่อธนากรนั่งเงียบขรึมอยู่ที่หัวโต๊ะใบหน้าของท่านเรียบเฉย แต่ดวงตาคู่คมที่เคยเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น บัดนี้กลับฉายแววเหนื่อยล้าและท้อแท้อย่างเห็นได้ชัด ฉันรู้ดีว่าความผิดหวังของท่านนั้นหนักหนาสาหัสเพียงใดพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำงานหนักมาตลอดชีวิต เพื่อสร้างฐานะที่มั่นคงและเพื่อให้ลูกกมีชีวิตที่ดีที่สุดตั้งแต่พิมพ์ยังเล็ก พ่อก็คาดหวังในตัวลูกสาวคนโตมากเสมอมาเพราะพิมพ์เป็นเด็กฉลาดเรียนเก่งมาตลอด เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว และเป็นความหวังที่จะช่วยสานต่อความฝันของพ่อให้เป็นจริง ฉันยังจำแววตาแห่งความหวังที่เปล่งประกายในวันที่พิมพ์บอกว่าจะเปิดร้านกาแฟได้ดี พ่อสนับสนุนลูกสาวอย่างเต็มที่ทั้งเรื่องเงินทุนและกำลังใจแม้ว่าธุรกิจครั้งก่อนต่อ ของพิมพ์จะล้มเหลวมาหลายครั้งแต่พ่อก็ยังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของลูกสาวคนโตเสมอมา การตัดสินใจลงทุนก้อนสุดท้ายให้กับพิมพ์เพื่อสานฝันธุรกิจร้านกาแฟนั้น เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของพ่อ พ่อทุ่มเททั้งเงินเก็บที่เหลืออยู่และหยิบยืมจากญาติสนิทมาอีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นทุนให้ลูก ฉันรู้ว่าท่านกดดันตัวเองมากแค่ไหนเพื่อสิ่งนี้ และหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พิมพ์จะล้มเหลว แต่แล้วความหวังนั้นก็พังทลายลงไปอีกครั้งพังทลายอย่างไม่เป็นท่าไม่เหลือชิ้นดี การขาดทุนย่อยยับจนต้องปิดกิจการไม่ใช่เพียงแค่การสูญเสียเงินทอง แต่เป็นการสูญเสียความเชื่อมั่นที่สั่งสมมานาน สูญเสียความอดทนที่เคยมีให้กับความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าของพิมพ์ มันกัดกินความรู้สึกข้างในของท่านอย่างช้าๆจนฉันเองก็สัมผัสได้ ฉันพยายามเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มร้าวฉานนี้ พยายามหาเรื่องชวนคุยเรื่องสัพเพเหระ เพื่อลดความตึงเครียดที่แขวนลอยอยู่รอบโต๊ะอาหารคุณคะ วันนี้กับข้าวอร่อยไหมคะ ฉันเอ่ยถามเสียงเบาพยายามบีบรอยยิ้มออกมาให้ดูเป็นปกติที่สุด แต่พ่อก็แค่พยักหน้าเอบาบาไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเลยบรรยากาศยังคงเงียบงันและอึดอัด ฉันเหลือบมองไปที่พิมพ์ลูกสาวก้มหน้าก้มตาทานข้าวไม่สบตาใครเลยสักคน ราวกับกำลังหลบซ่อนความรู้สึกผิดและความอับอายไว้ภายใน ฉันเห็นได้ว่าลูกสาวเองก็กำลังเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นดูเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยความภาคภูมิใจที่บดบังไม่ให้เธอมองเห็นความจริง เธอคงไม่ต้องการให้ใครมาสมเพชหรือสงสารในความล้มเหลวครั้งนี้ พิมพ์ยังคงต้องการพิสูจน์ตัวเองเสมอมา แม้ว่ามันจะนำมาซึ่งความผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตาม หลังจากมื้อเย็นที่แสนอึดอัดฉันเข้าไปนั่งข้างข้างคุณพ่อธนากรที่กำลังนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างในห้องนั่งเล่น ความเงียบในบ้านนั้นช่างบาดลึกยิ่งกว่าเสียงทะเลาะกันใดๆ มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวังความเสียใจและความไม่เข้าใจ ฉันลูบแขนท่านเอบาบาสัมผัสได้ถึงความอ่อนล้าที่ซึมซาบไปทั่วร่างกายของท่านคุณคะ อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวลูกเลยนะคะ ฉันพยายามพูดปลอบใจทั้งพ่อและปลอบใจตัวเองไปในคราวเดียวกัน พยายามให้กำลังใจว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้น แต่ในใจฉันเองก็ไม่มั่นใจในคำพูดของตัวเองเลยแม้แต่น้อย พ่อถอนหายใจยาววแล้วพูดออกมาเสียงเลียบกทุ้มต่ำฉันคงคาดหวังมากเกินไป คำพูดซานนเพียงไม่กี่คำนั้นกลับเจ็บปวดบาดลึกยิ่งนัก ฉันรู้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่แค่เรื่องร้านกาแฟที่ต้องปิดตัวลง แต่มันคือความผิดหวังที่สั่งสมมานานจากความทะเยอทะยานที่มากเกินไปของพิมพ์ ความทะเยอทะยานที่ไร้ประสบการณ์ไร้การไตร่ตรองและขาดความรอบคอบ มันคือความผิดหวังที่ลูกสาวคนโตของท่านยังคงไม่สามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้อย่างที่ท่านคาดหวัง ไม่สามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้อย่างที่ท่านตั้งใจจะส่งเสริม ฉันสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของคนเป็นพ่อที่เห็นลูกสาวเดินหลงทางซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ตัวเองไม่รู้จะช่วยอย่างไรให้ลูกก้าวพ้นจากวงจรแห่งความล้มเหลวนี้ได้ ความเงียบที่ตามมาหลังคำพูดของพ่อช่างเป็นสิ่งที่น่ากลัวมันไม่ใช่ความเงียบสงบ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น แรงกดดันที่พร้อมพร้อมจะฉีกกระชากทุกสิ่งให้ขาดสะบั้น ฉันรู้สึกราวกับบ้านกำลังถูกคุกคามด้วยรอยร้าวที่มองไม่เห็น มันเริ่มกัดกินรากฐานของครอบครัวเราอย่างช้าๆ ฉันไม่รู้ว่าความผิดหวังครั้งนี้จะกลายเป็นกำแพงถาวรกันระหว่างพ่อกับพิมพ์หรือไม่ และในฐานะคนกลางอย่างฉันฉันจะทำอย่างไรเพื่อประสานรอยร้าวเหล่านี้ จะทำอย่างไรให้ความเจ็บปวดนี้ไม่กลายเป็นบาดแผลเรื้อรังที่ทำลายครอบครัวของเราไปตลอดกาล ทุกอย่างดูมืดมนไปหมดในคืนนั้น ความหวังที่เคยมีค่อยๆ เลือนหายไปจากใจของฉันทีละน้อย นับตั้งแต่วันที่ร้านกาแฟต้องปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ ความเงียบได้เข้าปกคลุมบ้านของเราอย่างถาวรมันไม่ใช่ความเงียบสงบอย่างที่เคยเป็น แต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้งเต็มไปด้วยถ้อยคำที่ไม่ได้เอ่ย ความรู้สึกที่ถูกเก็บกด และความสัมพันธ์ที่เริ่มแตกร้าวเสียงหัวเราะที่เคยมีให้เห็นในบ้านของเรา เริ่มเลือนหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริงทุกคนในบ้านต่างมีโลกส่วนตัวมากขึ้น ต่างคนต่างจมอยู่กับความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นกลางระหว่างเรา พิมพ์ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องเธอขลุกอยู่กับคอมพิวเตอร์ทำอะไรบางอย่างที่ฉันเองก็ไม่รู้ชัดบางครั้งลูกก็ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าตรู่กลับมาอีกทีก็มืดค่ำฉันไม่กล้าถามว่าเธอไปไหนไปทำอะไรมาเพราะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่เปราะบางและแววตาที่ห่างเหินของลูกฉันเห็นเธอพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคุณพ่อธนากรเธอจะรอให้พ่อออกไปทำงานก่อนหรือกลับเข้ามาหลังพ่อเข้านอนแล้วเสมอการทานอาหารพร้อมพร้อมหน้าพร้อมพร้อมตาที่เคยเป็นกิจวัตรประจำวันของเรากลายเป็นสิ่งหายากเหลือเกินในตอนนี้ถ้ามีพิมพ์อยู่ด้วยบรรยากาศก็จะเงียบกริบและอึดอัดจนแทบจะกั้นหายใจและถ้าพิมพ์ไม่อยู่โต๊ะอาหารก็ดูจะโล่งเกินไปไม่มีความสมบูรณ์แบบอย่างที่เคยเป็นคุณพ่อธนากรเองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดท่านยิ่งเก็บตัวเงียบขรึมมากขึ้นกว่าเดิมท่านใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับงานเอกสารที่โต๊ะทำงานหรือไม่ก็ออกไปตีกอล์ฟกับเพื่อนๆซึ่งก่อนหน้านี้ไม่บ่อยนักท่านดูเหมือนจะพยายามหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับพิมพ์โดยตรงไม่มีการตำหนิไม่มีคำแนะนำเพิ่มเติมไม่มีแม้แต่คำปลอบใจมีเพียงความเงียบงันและการเว้นระยะห่างที่ชัดเจนแรงกดดันในบ้านเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนฉันรู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดท่านไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องร้านกาแฟหรือความล้มเหลวของพิมพ์อีกเลยแต่ความเงียบของท่านนั้นดังยิ่งกว่าคำด่าทอใดๆมันเป็นการแสดงออกถึงความผิดหวังอย่างถึงที่สุดจนกระทั่งไม่เหลือเรี่ยวแรงจะพูดอะไรอีกแล้วในฐานะคนเป็นแม่และเป็นภรรยาฉันสัมผัสได้ถึงรอยร้าวที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆภายในครอบครัวของเราฉันรู้สึกถึงความห่างเหินที่เพิ่มขึ้นทุกวันระหว่างพิมพ์กับพ่อมันไม่ใช่การทะเลาะวิวาทที่รุนแรงไม่ใช่การตะคอกใส่กันด้วยอารมณ์โกรธแต่มันเป็นการถอยห่างอย่างเงียบบการสร้างกำแพงในใจที่สูงขึ้นเรื่อยๆจนแทบจะมองไม่เห็นกันฉันพยายามที่จะเป็นคนกลางพยายามที่จะเชื่อมประสานความสัมพันธ์ที่กำลังจะขาดสะบั้นลงนี้แต่ก็รู้สึกราวกับว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียวไร้พลังที่จะทำอะไรได้ฉันพยายามพูดคุยกับพิมพ์ถามไถ่ถึงความรู้สึกแต่ลูกก็เพียงแค่ยิ้มเจือนต่อแล้วบอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่พิมพ์สบายดีซึ่งฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่ความจริงเลยฉันพยายามพูดกับคุณพ่อธนากรท่านก็เพียงแค่ถอนหายใจแล้วบอกว่าปล่อยให้ลูกได้คิดเองบ้างเถอะฉันเข้าใจความผิดหวังของพ่อดีแต่ฉันก็กลัวว่าความเงียบและความห่างเหินนี้จะทำให้ครอบครัวของเราแตกสลายไปในที่สุดทุกคืนก่อนนอนฉันมักจะนอนไม่หลับภาพของพิมพ์ที่ดูห่างเหินภาพของพ่อที่ดูผิดหวังวนเวียนอยู่ในความคิดฉันมองไปที่สามีที่หลับไหลอยู่ข้างๆมองไปที่ห้องของลูกกที่เงียบสงัดความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างเข้าก่อกุมหัวใจฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวท่ามกลางบ้านที่เคยอบอุ่นแห่งนี้ราวกับเป็นคนนอกที่เฝ้ามองครอบครัวของตัวเองกำลังแยกจากกันทีละน้อยฉันได้แต่ภาวนาว่ารอยร้าวที่ซ่อนอยู่นี้จะไม่กลายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่รักษาไม่หายและหวังว่าสักวันหนึ่งครอบครัวของเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในความฝันแต่เป็นความจริงที่จับต้องได้ในทุกกวันที่เหลืออยู่ ไม่กี่วันหลังจากที่ป้ายร้านกาแฟถูกปลดลงอย่างเป็นทางการ และความเงียบเข้าปกคลุมบ้านของเราอย่างถาวร ฉันเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวพิมพ์ มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่ฉันคาดหวังว่าลูกสาวจะเรียนรู้จากความผิดพลาด แต่กลับเป็นสัญญาณที่ทำให้ฉันรู้สึกกังวลใจมากยิ่งขึ้น พิมพ์เริ่มพูดถึงโครงการใหม่ๆอีกแล้วด้วยแววตาที่ยังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แรงกล้าและประกายแห่งความหวังที่ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าความล้มเหลวครั้งล่าสุดไม่ได้ทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ในใจเธอเลยสักนิดเดียว แม่คะครั้งนี้พิมพ์จะทำอย่างรอบคอบกว่าเดิม ลูกบอกอย่างมั่นใจพลางกางสมุดบันทึกเล่มใหม่ออกมาให้ฉันดูซึ่งเต็มไปด้วยแผนผัง ตารางและตัวเลขมากมาย เธอยังคงพรั่งพรูความคิดเห็นเกี่ยวกับการตลาด รูปแบบธุรกิจที่แตกต่างไปจากเดิมและวิธีการจัดการที่ดีกว่าเดิมอยู่เสมอ น้ำเสียงของลูกยังคงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นราวกับเพิ่งจะเริ่มต้นทุกอย่างเป็นครั้งแรก ในขณะที่ฉันฟังคำบอกเล่าของลูกฉันก็ได้แต่ยิ้มเจือนต่อ พยักหน้าตอบรับไปอย่างนั้นเองแต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้งฉันเริ่มรู้สึกกลัว กลัวว่าบทเรียนราคาแพงครั้งล่าสุดนี้ ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ลูกสาวของฉันเติบโตและเรียนรู้ความผิดพลาดอย่างแท้จริง พิมพ์ดูเหมือนจะยังคงวนเวียนอยู่ในวงจรเดิมต่อ คือการมองข้ามสาเหตุที่แท้จริงของการล้มเหลว และพุ่งเป้าไปที่การเริ่มต้นใหม่โดยไม่หันกลับมาทบทวนความผิดพลาดที่ผ่านมาอย่างลึกซึ้ง เธออาจจะมองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงก้าวเล็กกที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหยุดคิดและพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ฉันแอบเห็นพิมพ์ใช้เวลาอยู่คนเดียวมากขึ้นในห้องนอนที่ปิดสนิท บางครั้งฉันเดินผ่านก็ได้ยินเสียงเธอพูดคุยโทรศัพท์เกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ปากก็พึมพำเกี่ยวกับแผนการใหม่ๆราวกับไม่เคยล้มเหลวมาก่อนเลยสักครั้ง เธอค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตอย่างกระตือรือร้นติดต่อผู้คนมากมาย และจดบันทึกไม่หยุดหย่อนความมุ่งมั่นของลูกนั้นน่าชื่นชม แต่ในฐานะคนเป็นแม่ ฉันกลับเริ่มสงสัยว่าความมุ่งมั่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีจริง หรือเป็นเพียงความดื้อรั้นที่บดบังการมองเห็นความจริง เป็นความทะเยอทะยานที่มากเกินไปจนทำให้ลูกสาวของฉันไม่ยอมหยุดนิ่งเพื่อพิจารณาถึงข้อบกพร่องของตัวเอง ฉันเริ่มตั้งคำถามในใจอย่างหนักหน่วงพิมพ์กำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า เธอพยายามพิสูจน์ตัวเองมากเกินไปจนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยหรือเปล่า ทำไมลูกถึงไม่เคยโทษตัวเองเลยสักครั้ง เธอไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองเลยหรืออย่างไร การที่เธอไม่ยอมรับความล้มเหลวที่เกิดจากตัวเธอเองมันจะทำให้เธอเติบโตได้อย่างไร ฉันได้แต่ภาวนาให้ลูกสาวของฉันยอมรับความจริง ยอมรับว่าความล้มเหลวในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวเธอเองไม่ใช่แค่จากปัจจัยภายนอก ภาวนาให้เธอได้ใช้เวลาใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง และก้าวผ่านความเจ็บปวดนี้ไปได้ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ ฉันกลัวว่าถ้าพิมพ์ยังคงมองข้ามบทเรียนที่สำคัญนี้ไปเรื่อยๆ เธอจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวอีกครั้งครั้งแล้วครั้งเล่า และแต่ละครั้งก็จะยิ่งสร้างบาดแผลที่ลึกขึ้นในใจของเธอและคนในครอบครัว ฉันไม่ต้องการให้ลูกสาวต้องจมอยู่กับวังวนของการพิสูจน์ตัวเองที่ไม่สิ้นสุด ฉันอยากให้เธอมีความสุข อยากให้เธอได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ใช่ด้วยความมุ่งมั่นที่ไร้รากฐานและประสบการณ์อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ในใจฉันเต็มไปด้วยความกังวลและสับสนเกี่ยวกับอนาคตของลูกสาวคนโต ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรให้เธอหันกลับมามองตัวเองอย่างจริงจังเสียที ทำได้เพียงแค่ภาวนาและเฝ้ารอด้วยความหวังอันลิบหลี ท่ามกลางความล้มเหลวของพิมพ์และความตึงเครียดที่ปกคลุมบ้านของเราอย่างเงียบงัน คุณพ่อธนากรเริ่มหันเหความหวังทั้งหมดไปที่นนท์ลูกชายคนเล็กที่เพิ่งก้าวเข้าสู่วัย สิบแปด ปีบริบูรณ์แววตาที่เคยฉายแววผิดหวังเมื่อมองพิมพ์ บัดนี้กลับเปล่งประกายความหวังและความภาคภูมิใจเมื่อเอ่ยถึงนนท์อย่างชัดเจนและไม่ปิดบัง พ่อเริ่มชมนนท์เรื่องผลการเรียนบ่อยขึ้นกว่าเดิมมากนัก ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังท่านก็จะพูดถึงความฉลาดความขยันหมั่นเพียร และผลการเรียนที่เป็นเลิศของนนท์เสมอนนท์นี่แหละความหวังของพ่อ ลูกชายคนนี้ไม่เคยทำให้พ่อผิดหวังเลย คำพูดเหล่านี้เริ่มถูกเอ่ยออกมาบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแตกต่างจากน้ำเสียงและท่าทีที่ใช้กับพิมพ์อย่างสิ้นเชิง พ่อเริ่มพูดถึงอนาคตที่สดใสของนนท์ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ท่านวาดภาพอนาคตของนนท์ไว้อย่างชัดเจนทั้งเรื่องการเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำ การงานที่มั่นคงและการสร้างครอบครัวที่มีเกียรติ พ่อดูเหมือนจะพยายามเติมเต็มความฝันและความคาดหวังที่ผิดหวังจากพิมพ์ให้สำเร็จกับนนทแทน ฉันสังเกตเห็นนนท์เงียบขรึมและเก็บตัวมากขึ้นเมื่อถูกคาดหวังเช่นนั้น จากเด็กหนุ่มที่เคยสดใสและร่าเริง บัดนี้เขากลับดูเหมือนจะแบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินกว่าวัยสิบแปด ปีของเขาไว้บนบ่าทุกวันนนท์มักจะตอบคำถามของพ่อด้วยรอยยิ้ม เจือนนท์พยักหน้าเบาๆ หรือไม่ก็หลบสายตาไป ใบหน้าของเขาไม่ได้แสดงความสุขหรือความภาคภูมิใจอย่างที่ควรจะเป็นเลยสักนิด สิ่งนี้ทำให้ฉันกังวลเป็นอย่างมาก เพราะฉันรู้ดีว่าความคาดหวังที่ถาโถมเข้ามาจากคนเป็นพ่อแม่นั้น สามารถสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเด็กคนหนึ่งได้ ลูกชายของฉันกำลังแบกรับความกดดันอย่างหนัก ไม่ใช่แค่จากความคาดหวังของพ่อแม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความล้มเหลวของพี่สาวที่เพิ่งเกิดขึ้นอีกด้วย นนทคงสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดในบ้านและคงรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็น ความหวังสุดท้ายของครอบครัวความกดดันเหล่านี้เริ่มส่งผลต่อนนท์อย่างเห็นได้ชัด เขามักจะใช้เวลาอยู่ในห้องคนเดียวมากขึ้นไม่ค่อยพูดคุยกับใคร ไม่ค่อยออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนนนท์เหมือนเมื่อก่อน ฉันเห็นเขาใช้เวลาอยู่กับหนังสือเรียนมากขึ้น แต่แววตาของเขากลับดูเศร้าหมองและเหม่อลอยอยู่บ่อยครั้ง และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความลับในใจของนนท์ที่ฉันแอบสัมผัสได้ ถึงแม้นนท์จะเป็นเด็กดีเรียนเก่ง และดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรเลยในสายตาของคนทั่วไปรวมถึงคุณพ่อธนากรด้วย แต่ในฐานะคนเป็นแม่ฉันรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ฉันสังเกตเห็นว่านนท์มีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คน และมักจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่ดูอ่อนโยนและมีโลกส่วนตัวคล้ายกับนนท ฉันเคยเห็นนนท์ดูหนังหรืออ่านหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศโดยบังเอิญ แววตาของเขาในตอนนั้นเป็นประกายอย่างประหลาด ราวกับกำลังค้นพบบางสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเขา แม้ว่านนท์จะไม่เคยพูดเรื่องนี้กับฉันโดยตรง แต่สัญชาตญาณของคนเป็นแม่ก็ทำให้ฉันเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวบางอย่างได้ ความสงสัยที่ว่านนท์อาจจะเป็นเกย์เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของฉันอย่างเงียบต่อ และมันก็สร้างความกังวลใจให้กับฉันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต เพราะฉันรู้ดีว่าคุณพ่อธนากรเป็นคนหัวโบราณยึดมั่นในประเพณีและความเป็นชาย อย่างมากท่านคงไม่สามารถยอมรับเรื่องแบบนี้ได้ง่ายยอๆอย่างแน่นอน หากความรักของนนท์ถูกเปิดเผยออกมาในวันที่ครอบครัวกำลังเปราะบางเช่นนี้ อะไรจะเกิดขึ้นฉันแทบไม่อยากจะจินตนาการเลย ฉันภาวนาว่าแรงกดดันเหล่านี้จะไม่ผลักดันนนท์ให้ต้องปกปิดตัวเองมากขึ้นไปอีก ภาวนาว่าเขาจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ภาวนาว่าครอบครัวของเราจะสามารถเปิดใจยอมรับความจริงได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม ฉันได้แต่เฝ้ามองลูกชายคนเล็กของฉันด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใย และความกังวลใจอย่างที่สุด อนาคตของนนท์และครอบครัวของเราดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความซับซ้อนที่ยากจะคาดเดา ท่ามกลางความตึงเครียดที่ปกคลุมบ้านและความหวังที่ถาโถมสู่นนทอ ฉันได้แต่เฝ้ามองลูกชายคนเล็กของฉันด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความห่วงใย และความกังวลใจอย่างที่สุด อนาคตของนนท์และครอบครัวของเราดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความซับซ้อนที่ยากจะคาดเดา ฉันรู้สึกว่าในบ้านของเราความสุขที่แท้จริงเริ่มเลือนหายไปเรื่อยๆ จนแทบจะกลายเป็นเพียงภาพจำที่จางลาง ความสัมพันธ์ระหว่างทุกคนในบ้านดูเหมือนจะอยู่ในภาวะหยุดชะงัก พิมพ์ยังคงจมอยู่กับโลกของตัวเองพยายามหาทางเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอยู่เสมอ เธอไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตอย่างแท้จริง แต่กลับมองว่ามันเป็นเพียงอุปสรรคเล็กกที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ ฉันรู้ว่าเธอกำลังหลอกตัวเอง เธอพยายามพิสูจน์ตัวเองมากเกินไปจนไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย เธอไม่ได้สนใจเลยว่าความทะเยอทะยานที่ไร้การไตร่ตรองของเธอกำลังสร้างความผิดหวังให้กับคุณพ่อธนากรซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนคุณพ่อธนากรท่านยังคงผิดหวังในตัวพิมพ์อย่างเห็นได้ชัด ความผิดหวังนั้นเปลี่ยนเป็นความเงียบงันและความห่างเหิน พ่อไม่ได้พูดคุยกับพิมพ์เหมือนเมื่อก่อนไม่มีการตำหนิไม่มีคำแนะนำเพิ่มเติม มีเพียงความเงียบงันและการเว้นระยะห่างที่ชัดเจนซึ่งมันทำให้ฉันเจ็บปวดอย่างที่สุด ความเงียบของพ่อเป็นสิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุด เพราะมันบ่งบอกถึงความผิดหวังที่ถึงที่สุดจนไม่เหลือเรี่ยวแรงจะพูดอะไรอีกแล้ว ท่านได้หันเหความหวังทั้งหมดไปที่นนท์ลูกชายคนเล็กที่เพิ่งก้าวเข้าสู่วัยสิบแปดปี ความคาดหวังที่ถาโถมสู่นนท์นั้นหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่เด็กวัยนี้จะแบกรับได้ ฉันเห็นนนท์เงียบขรึมและเก็บตัวมากขึ้น เขากำลังแบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินกว่าวัยของเขา ฉันได้แต่เฝ้าสังเกตการความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ด้วยหัวใจที่บอบช้ำ ฉันรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กนิดเดียว ไร้พลังที่จะทำอะไรได้เพื่อหยุดยั้งไม่ให้ครอบครัวที่รักของฉันต้องพังทลาย ฉันพยายามที่จะเป็นคนกลางพยายามที่จะเชื่อมประสานรอยร้าวที่กำลังก่อตัวขึ้น แต่ก็รู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังพยายามก่อกำแพงที่พังทลายให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งด้วยมือเปล่า มันช่างเป็นเรื่องที่ยากลำบากและเจ็บปวดเหลือเกิน ทุกคืนก่อนนอนฉันมักจะนอนไม่หลับภาพของพิมพ์ที่ดูห่างเหินภาพของพ่อที่ดูผิดหวัง ภาพของนนท์ที่แบกรับความกดดันวนเวียนอยู่ในความคิด ฉันมองไปที่สามีที่หลับไหลอยู่ข้างข้างมองไปที่ห้องของลูกบที่เงียบสงัด ความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างเข้าก่อกลุ่มหัวใจ ฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวท่ามกลางบ้านที่เคยอบอุ่นแห่งนี้ ราวกับเป็นคนนอกที่เฝ้ามองครอบครัวของตัวเองกำลังแยกจากกันทีละน้อย ฉันไม่รู้ว่าความผิดหวังครั้งนี้จะกลายเป็นกำแพงถาวรกันระหว่างพ่อกับพิมพ์หรือไม่ และความรักของนนท์ที่ฉันแอบสัมผัสได้นั้นจะถูกเปิดเผยเมื่อใด และจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเรามากแค่ไหน ฉันได้แต่ภาวนาว่ารอยร้าวที่ซ่อนอยู่นี้จะไม่กลายเป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่รักษาไม่หาย และหวังว่าสักวันหนึ่งครอบครัวของเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ในความฝัน แต่เป็นความจริงที่จับต้องได้ในทุกกวันที่เหลืออยู่ ฉันภาวนาให้พิมพ์ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดอย่างแท้จริง ภาวนาให้นนท์สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างมีความสุข และภาวนาให้คุณพ่อธนากรสามารถเปิดใจยอมรับความแตกต่างได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม ฉันหวังว่าความรักที่เรามีให้กันจะแข็งแกร่งพอที่จะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และหวังว่าความหวังที่แตกสลาย จะไม่กลายเป็นความจริงที่ไม่อาจแก้ไขได้ในท้ายที่สุด บทเรียนแรกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจที่ล้มเหลว แต่มันคือรอยร้าวที่เริ่มก่อตัวในหัวใจของครอบครัวเรา ฉันไม่รู้ว่าลูกสาวของฉันจะเติบโตจากมันได้จริงหรือไม่ และความหวังที่เหลืออยู่จะกลายเป็นภาระหนักอึ้งสำหรับนนทอแค่ไหน บทเรียนแรกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจที่ล้มเหลว แต่มันคือรอยร้าวที่เริ่มก่อตัวในหัวใจของครอบครัวเรา ฉันไม่รู้ว่าลูกสาวของฉันจะเติบโตจากมันได้จริงหรือไม่ และความหวังที่เหลืออยู่จะกลายเป็นภาระหนักอึ้งสำหรับนนทอแค่ไหน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับรอยร้าวในใจนะคะ หวังว่าทุกเรื่องราวจะทำให้เราเข้าใจกันและกันมากขึ้นพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ